สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจ๋ำวันอังคารตี้ 9 กันยายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนนะเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋าง กับมีฝนตกหนักในบางแห่งเจ้า โดยตี้ก็มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ้า วัดได้ 73.4 มิลลิเมตร ตี้อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยเจ้า ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันกั๋นเจ้า
เฮามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในเจ๊านี้ก็ ภาคเหนือต๋อนบนในเจ๊านี้ก็เมฆปกคลุมยังบ่นักเต้าใดนะเจ้า ส่วนใหญ่จะอยู่ตางด้านภาคเหนือต๋อนล่างนะเจ้า แล้วก็เจ๊านี้มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นมาแล้วนะเจ้า โดยกลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดพิษณุโลกทางด้านสุโขทัยเจ้า โดยฝนกลุ่มนี้จะเคลื่อนขึ้นไปทางด้านต๋อนบนของสุโขทัยเจ้า เป๋นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเจ้า ตี้ตกในเจ๊าวันนี้เจ้า สำหรับแผนตี้อากาศก็จะเห็นว่าในระยะนี้ปัจจัยตี้ทำหื้อบ้านเฮามีฝน อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้ไปนะเจ้า ก็เป๋นเนื่องจากว่าร่องมรสุมได้พาดผ่านอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือของเฮา แล้วก็ทางด้านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือต๋อนบนเจ้า ประกอบกับว่าในระยะนี้ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก๋ำลังปานกลางพัดเข้ามาปกคลุมบ้านเฮาเจ้า ทำหื้อบ้านเฮาในระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า แล้วก็มีฝนตกหนักตวยนะเจ้า ก็เฮามาดูก๋านคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงตังหน้า วันนี้กับวันพูกนี้นะเจ้า ปริมาณและก๋านกระจายจะเริ่มหนักขึ้นเจ้า โดยทางด้านภาคเหนือต๋อนบนก็จะอยู่ประมาณร้อยละ 60 ของพื้นตี้เจ้า ทางด้านต๋อนล่างก็จะอยู่ร้อยละ 70 ของพื้นตี้ แล้วก็วันนี้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้นะเจ้า ทางภาคเหนือต๋อนล่าง โดยเฉพาะทางด้านจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร นครสวรรค์เจ้า สำหรับอุณหภูมิของภาคเหนือต๋อนบนในวันนี้เอง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 33-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพูก 24-25 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนล่าง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ก็บ่ได้ฮ้อนนักเต้าใดนะเจ้า อาจจะมีบางพื้นตี้ตี้อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอาจจะลดลงได้ เนื่องจากว่ามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะเจ้า อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพูก 24-25 องศาเซลเซียส
เจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนัก และฝนตี้ตกสะสมตี้อาจจะเกิดขึ้นได้เจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศเจ้า สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยา ตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน